จะเอ๋ว้ายังหลับอยู่ ตอนนี้บ่าวตุ๊กเดินทางมาฮอดตลาดได้นี่
ตัวสั้นนั่นก็
สามล้านเก้าว้าเออใส่ได้ลุ้นตัวนี้ พุ่นละ กลับ บ้านต้องที่ไล่ลังวันนี้นี่สิไปก่อนนี่ไว้นี่บ่ โอ้ตัวนี้เป็นปูนเป็นตูน โอ้ยค่อยๆ ตอนนี้ อ่าบ่าวตุ๊กแล้วก็ทีมงานเนาะเดินทางมา ฮอดบ้านน้องอลิสแล้วท่านผู้ชมถ้าเราเดินทางมาฮอดเฮือนน้องสาวพร้อม โฮงสีเข้าท่านผู้ชมเนาะเป็นโฮง กริบกริบกริบ จะเอ๋ว้ายังหลับอยู่ อีตาเอ้ย พ่อสิไปเวียกก่อนเด้อ หืม พ่อไปเวียกก่อนเด้อ พ่อไปหาเงินก่อนเด้อ ถ่ายคลิปก่อนเด้อ คนจบเด้อ นอนท่าเพาะเด้อ อยู่เฮือนกับแม่เด้อ อย่าแอบเด้อลูกเด้อ คนหูนี่ พ่อไปถ่ายคลิปก่อนเด้อไปหาเงินซื้อตุตุก่อนเด้อ คนจบเด้อ สบายดีท่านผู้ชมสบายดีในบรรยากาศยามเช้าเนาะมื้อนี้เปิดคลิปอยู่เฮือนเลยเนาะ อ่ามื้อนี้จุดประสงค์ของการเดินทางมื้อนี้บ่าวตุ๊กจะเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองบัวลภาแขวงคำม่วนท่านผู้ชมเนาะไปเยือนถิ่นเก่าอีกเนาะจุดประสงค์ของการเดินทางตามคำเรียกร้องและก็อ่าคำขอของ F C ก็คือมื้อนี้เนาะก็คือในหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนาะก็หลายคนก็ถามว่าเออ ไปถ่ายคลิปทางบัวลภาก็คืออ่าหลักๆเลยก็คือน้องอลิสเนาะเป็นหยังคือว่าบ่ ซื้อโรงสีหรือว่านั่นนี่ให้เพิ่นแน่เนาะอ่าคือบ่าวตุ๊กได้ชี้แจงไปในคลิปแล้วก็บ่สามารถจะอ่าห้าม ความคิดของแต่ละคนที่คิดในแง่แตกต่างกันไปก็คือผู้จะคิดบวกคิดลบในเรื่องที่บ่าวตุ๊กไปถ่ายทำแต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะผู้ชมเนาะอ่าถ้าใครอยากรู้ความจริงละครยังบ่ทันจบเนาะอย่าฟ้าวด่วนสรุปเนาะต้องเบิ่งไปยาวๆแล้วจึงจะรู้ว่าเอออ่าตอนจบเนาะ จะเป็นจังไดเนาะก็ต้องฝากท่านผู้ชมติดตามไปนำกันเรื่องให้หรือว่าบ่ให้บ่ตุกบ่บ่บ่ออกมาเฉลยในตอนนี้เนาะจังไดเนาะถ้าอยากรู้ฝากท่านผู้ชมไปติดตามเส้นทางการเดินทางเนาะแต่ว่าตอนนี้ <laughs> ขอ ลาลูกสาวก่อนบอกลูกสาวก่อนบ่แม่นลาเนาะขอบอกลูกสาวก่อนว่าจะได้เดินทางไปถ่ายคลิปหรือว่าไปหาเงินนี่แหละ <laughs> หาเงินซื้อนมให้ก่อนเนาะ <laughs> พอไปเวียกก่อนเด้อ บ๊ายบายเด้อ เด้ออีพ่อไปสองสามมื้ออีพ่อมาเด้อคนฮู้เด้อ คนจบเด้อ บายบัดนี้ เก็บเตรียมกระเป๋าออกเดินทางนะผู้ชมเนาะกำลังสิออกเดินทางอันนี้เมีย
สบายดี
<laughs> นั่งกำลังกินข้าว
มีข้าวนำกัน
นะแล้วก็กินมังหุ่งนะผู้ชม
แต่ว่าอิ่มแล้วกินมังหุง
<laughs> นี่เลี้ยงลูกอยู่เฮือนบ่ได้เฮ็ดหยังท่านผู้ชมเนาะช่วงนี้เป็นแม่ลูกอ่อนบ่ได้ไปไสเนาะคลิปก็บ่ได้ค่อยมีเวลาได้ลง
แม่น บ่ได้ไปไส แม่น
เนาะ
โดนสี่ห้ามื้อจังได้ลงคลิปเทื่อหนึ่งเพราะว่า
อ่าหลายคนสิว่าเข้าใจเนาะว่าเออเป็นหยังสองผัวเมียเฮาบ่หนึ่งบ่ได้ออกคลิปนำกันและสองเป็นหยังอ่าคือสาวน้อยคือปล่อยปล่อยให้บ่าวตุ๊กนี่ไปถ่ายแต่สาวอลิสย่านบ่ตุ๊กนอกใจบ่แนวนั้นแนวนี้บ่เนาะถ้าเฮาเข้าใจกันว่านี่มันคืองานเนาะเมียเข้าใจผัวผัวเข้าใจเมียเนาะแต่ว่าเรื่องนอกใจนั่นนี่บ่มีเด็ดขาดท่านผู้ชมเพราะว่าเฮาเป็นครอบเป็นครัวแล้วเบิ่งตูน้อยๆผู้ไผสิกล้านอกใจลูกใจเมียได้ท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ แม่น เพิ่น อืม คันมีก็สั่งให้ตาจัดการเลย
<laughs> บ่มีหยังท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าทุกมื้อนี่หัวใจอยู่นำลูกเนาะอยู่นำลูกหมดเพราะว่าอ่า
บ่ได้อยู่นำเมียแล้วเนาะอยู่นำลูก
เมีย <laughs> เมียก็อยู่เนาะนี่นี่ยังฮักยังเพลงกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เอ้ย ยังไงก็ว้า
อ่าหอมโซเลย
ว้าหอมโชว์แก้ม
เอากำลังใจ
หอมโชว์กล้องเลยได้มื้อนี้นะ
กำลังใจ
อืมสวัสดีเดินทางปลอดภัย
เอากำลังใจเลย อ่าโอเคเบิ่งลูกเด้ออยู่เฮือนเด้อ
เอ
ไปก่อนบ๊ายบายตอนนี้บ่าวตุ๊กเดินทางมาฮอดตลาดเมืองวิระบุรีเดี๋ยวเราท่านผู้ชมเนาะกำลังนัดเจอหมู่อยู่หมู่เพิ่นว่าอยู่ในตลาดเดี๋ยวเราจะเข้าไปในตลาดเมืองวิระบุรีกันใส่น้ออยู่ใส่น้อ
ไปพุ่นอีพ่อพุ่นไปซื้อมา
อ่าสบายดีท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวตุ๊กเดินทางมาฮอดอ่าเมืองวีระบุรีแขวงสะหวันนะเขตท่านผู้ชมเนาะจุดประสงค์ของการเดินทางบ่าวตุ๊กจะมาซื้อโฮงสีโดยที่ว่าบ่ได้บอกน้องอลิสเนาะว่าอ่าจะซื้อโฮงสีไปให้น้องสาวเพิ่นตามคำขอของ F C ที่หลายคนช่วยเหลือมาอ่าถ้าบ่มี F C ก็อ่าบ่าวตุ๊กคนเดียวก็บ่มีความสามารถที่จะซื้อโฮงสีได้เนาะอ่ามื้อนี้บ่ได้มาคนเดียวท่านผู้ชมนัดเสี่ยวเนาะเอารถเสี่ยวนี่แหละขอบารมีเสี่ยวนี่มามื้อนี้เนาะนี่อันนี้เสี่ยวเลยไหมสบายดี
สบายดี
<laughs> นี่เนาะมื้อนี้อ่าเอารถเพิ่นเนาะแล้วก็สิได้เดินทางเอาโฮงสีขึ้นหลังรถกระบะเพิ่นนี่แหละเมื่อส่งให้อลิสแต่ว่าเฮาจะบ่บอกหรือว่าเอาไปเซอร์ไพรส์อลิสนี่เพิ่นมากับลูกสาวเนาะแล้วก็ภรรเมียเพิ่นเนาะเอ่อเมียผู้
เงิน เงินบ่มี
เมียเมีย
สบายดี
เมียเมียเพิ่นอันนี้ อันนี้ลูกสาวอันนี้เนาะ
ทุสบายดี
ทุกก่อน
เอ่ออันนี้
สบายดีก่อน
นางหนูดำแม่นบ่หนูดำ
สบายดี
สบายสบายดีงาม
สบายดีมันชวน
เออ
ป้าโต เอานี่ เอาเงินให้เลย ใส่น้ำมันรถเด้ออ่ะเอามันเลยนี่
ๆเอาขอบใจบ่เนี่ยขอบใจ
ขอบใจนะแม่ลูกขอบใจถูกก่อน
เออ ขอบใจ
ทุทุ
โอ้โอ้ยเอาเงินนี่ฮู้จักขนาดเนาะบัดบ่เอาเงินให้นี่บ่ฮู้เอานำเลยเนาะอันนั้นเฮาเอาน้ำเอาเงินใส่น้ำมันเนาะให้เสี่ยวใส่น้ำมันนี่จำนวนอ่าถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทนะท่านผู้ชมเนาะแต่มื้อนี้บ่าวตุ๊กจะพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งอ่าโฮงสีข้าวไปเลาะเอาเครื่องดีๆเพิ่นว่าแม่เพิ่นนะโทรลมเพิ่นว่าขอเอาเครื่องใหม่ซะเอาเครื่องที่ว่ามันดีดีๆกว่าเก่าเนาะบ่เอาเครื่องแบบเก่าอีกเดี๋ยวจังไดจะพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งเลยไปเจ้าย่างไปก็ได้เนาะโอเคนี่อันนี้คือตลาดอ่าเมืองวิระบุรีท่านผู้ชมมาแต่ละเทื่อบ่าวตุ๊กบ่ค่อยได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้อ่าเบิ่งได้ชมเนาะเพราะว่าเครื่องจะมีหมดเนาะมีทั้งเวียดทั้งลาวครบสุดเลยอยู่ในนี้เอามามื้อนี้จะพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งโฮงสีเนาะเพื่อจะเอาไปให้อ่านางฟ้า <laughs> ขวัญใจหนุ่มไทยหนุ่มลาวทั้งหลาย
แล้วบ่
เออถามไปเลยพาไปเลยห้านใดห้านนี่บ่ห้านใด
นะพูดติดต่อ
เออไปถามไปเลยเออถามถามเบิ่ง
จะได้หกสี่ใกล้
ฮะ
หกสี่เลย
โฮงซีโฮงสีเข้า
我是搞不？
อ่า
多米来了呢，三南皮，三南哈，三南白，三南高，西南白。
โอ้โหมีตามเกตเนาะ
เอา
嗯，
ตอนนี้
这个三南街。
ตัวนี้สามล้านเจ็ดโอ้ตัวแบบได้ของคือตัวเก่าละ
ตัวเก่าเก่า
อันนี้แบบนี้บ่คือตัวเก่า
เออ
แม่นบ่บ่แม่นแต่อันนี้เป็นรุ่นใหม่หมดเพราะเพราะว่าคือคือเห็นว่ามันมันสีสองเต้าบ่เนี่ยเต้าเดียวฮะมันคือมีส่งอันนี้สะเสี่ยว
บ่แม่นบ่แม่น เนาะ
นี่มันคือมีส่ง
เออนั่นก็คือเดียว
คือกันบ่
มันจะมีลงขึงมันสองอันนี้
เออ
คือนี้
สามล้านเจ็ดบ่อันนี้คือตัวไปถามอยู่นั่นก็สามล้านเจ็ดบ่ลดได้เท่าไหร่ลดสุดๆ
三南福，
สามล้านหกสามล้านห้าบ่ได้บ่สามล้านห้าเนาะ
三南哈个米，
อืม
นี่ก็ไร
<laughs> เอาเอาแบบไม้นะให้เพิ่นนะ
เออนี่แบบไม้
ไม้มันบ่นี่ลองให้ข้างแน่มันบ่
เออ
นี่
ถามมันข้างแน่ก่อน
ถามมันก่อนเนาะ ไป เลาะเลยมัน แต่โอ้หานส่วนหลายจะเป็นชาวต่างชาติเนาะชาวจีนเพิ่นมา มาอ่า เปิดร้านขายเครื่อง แบบใดแบบนี้เนาะ เออ
三能哈个来，
อืมอันนี้คือตัวเก่า
อันนี้แบบ
เก้าตัวเลย
เออตัวเก่าอยู่เฮือน
เออแบบเก่าเลยบ่นี่
รุ่นนี้ เออ ต่างตัวสี
ตาเขาสีซื่อแบบเดียวเนาะแบบเดียวกันมาเลย
เอออันนี้
แม่นบ่ อันนี้ก็แม่นบ่
อันนี้ต่างต่างห้างอ่ะ อันนี้ต่าง
อันนี้คือ คือตัวนั้นบ่
เออคือตัวนั้น
เออ เอาแบบใดวะ เอาแบบใหม่ให้เพิ่นซะคันเอาก็
อ่า คือตัวนี้นะแบบใหม่
แบบใหม่แม่นตัวนี้เนาะ
อ๋อ
อืมตัวนี้มันแบบใหม่ท่านผู้ชมราคาเพิ่นลดให้ อ่าสามล้านหก เพิ่นว่า
ครับรุ่นนี้นะ
รุ่นใดนี่ อันนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้三能เก้า
สามล้านเก้าว้าย <laughs> รุ่นนี้สามล้านเก้าเนาะ
คือสีใหญ่เลย
เห็นไหมเออนี่เลย
งามมันก็อ่อน
ระบบมันได้
เออคือสีใหญ่เลยเนี่ย
เออตัวนี้
ขาวขาวงาม
สามล้านเก้าท่านผู้ชมแบบ งามคักๆเลยเนาะตัวนี้เนาะ แต่ตัวในนั้นมันก็มีตามรุ่นราคาท่านผู้ชมเอาตัว ตัวนั้นลดให้สามล้าน สามล้านหก สามล้านห้าก็บ่ได้เนาะ สุดๆเลยเนาะ
三能哈些哈个了，
ฮะ
三能哈些哈些พัน
อืม ลดลดอีกห้าสิบพัน
เออ
ล้านห้าแสนห้าสิบ
อ่าลองให้เลยลองเลย
เอามา
เอาเลยเอาเลย
อ่าลองเลยเอาตัวนั้นรับประกันให้เนาะ
เอาลอง อืม
อ่าเพิ่นรับประกันให้ท่านผู้ชม
จะเอาต้นไม้ก็ได้บ่จะมือกูเองก็ได้
โอ้บ่บ่ได้หรอก
บ่กล้าบ่กล้าเฮ็ด
<laughs> เป็น
<laughs> บ่เป็น <laughs> อ่ะตกลงมาแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าให้เพิ่นอ่าลองหมายความว่าให้เอาสายพานเข้าสู่ระบบมันข้างในก่อน เนาะเอาตัวใหม่ตัวรุ่นเก่าที่ว่าซื้อไปให้อลิสแม่นรุ่นแบบนี้ เนาะที่ว่ามันเพน่ะนะตัวแบบนี้แต่ว่าถ้าต่างแต่สีซื่อ เออแต่ว่าเฮา
เก้าเป็นสีเขียว
เออสีเก่าเป็นสีเขียวนี่แต่ว่าเฮาเอารุ่นใหม่แล้วเอารุ่นนี้ท่านผู้ชมราคาจะสูงขึ้นกว่า รุ่นนี้ แบบใหม่เลย องสีใหม่ เนาะไม่เอี่ยมเลย <laughs> จากหานจากโรงงาน <laughs> ของเพิ่นเลยเป็นแต่ว่าเป็นคนคนจีนเนาะหรือว่าชาวต่างชาติเป็นคนขายตัวระบบใหม่เนาะอลิสจะได้สบายแล้วบัดนี้บ่ได้สีเข้าละโอ้ยเฮ็ดโยกเพิ่นซะบ่เนาะให้เพิ่นตำเข้าให้เบิ่งซะบ่เนาะเมื่อนี่เนาะ <laughs> จากคลิปหนึง เอ่อตอนนี้เรากำลังจะประกอบ
เอาได้อันนักให้ได้ไอ
อ่า เอาไดตัวคักๆได้ได้ มันบ่คักนี่บ่เอาได้ส่งคืนนะ <laughs> ต้องเอาไดตัวแห้งๆท่านผู้ชมไดต้องใส่อยู่ลุ่มนี่เนาะเออผู้เพิ่นแกะกล่องแล้วได้ไดนี่ไดคือสิคักเนาะโอ้แกะกล่องเลย
来后罗这里，
ท่อท่อใดอะเท่าไหร่
后罗，
ว่าท่อใด
蓝白，
ล้านปลายบ่
来西线哈多的来，
ล้านสี่แสนห้าเฉพาะไดเนาะใส่ได้ทุกรุ่นบ่
带来人有。
เออใส่ได้รุ่นตัวนี้ตัวเดียวคนนี้ตอนนี้กำลังให้สร้างเพิ่นเอ่อประกอบให้ใหญ่อยู่เนาะ
อ๋อ
ได้ใหญ่สมกับแห้งแห้งมันตัวนี้
น้อย
ฮะเท่าไหร่แห้งมันเท่าไหร่กำลังให้สร้างเพิ่นประกอบให้เนาะแต่ว่าให้เราประกอบเราก็ประกอบบ่เป็นเนาะ <laughs> เอาเมื่อประกอบ
过的ตัวนี้กับตัวนี้ก็ได้ทุกคน
เออ
ตัวนี้ตัวนี้
อืม
เออ
ใช้ตัวนี้ตัวนี้ก็ได้
สองตัวเนาะ
อืม
นี่นี่นี่ตัวนั้นตัวนั้นก็ได้มัน
อืมอืมอืมตัวนี้กับตัวนี้ก็ได้
อืมอ่าจื้อไว้ท่านผู้ชม
มันบ่มีอ่ะ
เฮาบ่ฮู้เด้เอ๊ะตอนนี้เราประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กำลังสิเอาพุ่นละกลับบ้านแล้วบัดนี้สิเอาไปบ้านอาทิตย์ท่านผู้ชมเอาใส่หลังรถเสี่ยวเมื่ออ่าอลิได้หงสีใหม่แล้ววันนี้มัดดีๆเด้เอาเอารถไปเลย
พอดีป่ะใช่พอดีป่ะสมา
บ่ได้เอาเข้าคุงติเจ้ายันมันอันนั้นน่ะนี่นี่มันมัดจ้องใส่ตัวถ้าเครื่องกลางยันมันยันมันล้มทับเว้นได้
บ่ได้ได้มาตัวนี้มาตัวนี้เหรอ
อะไรก็ตัวนี้ก่อน
บ่อ่ารถนี่ก็บ่ได้นั่นบ่คือบ่มอดก็รถน่ะ
มากลาง
ก็ล้างไว้
เออ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะให้เพิ่นอ่า มัด จ้องให้เพื่อบ่ให้มันตกเพราะว่าเส้นทางการเดินทางเพื่อจะฮอดอ่า บ้านน้องอลิสนี่ถือว่าบ่ธรรมดาท่านผู้ชมประมาณ อ่า สี่ห้าสิบห้าสิบกิโลเมตรพู้นแหละแต่ไล่จากเมืองวิละไปประมาณห้าสิบกิโลเมตรเนาะแต่ว่าเป็นเส้นทางขึ้นภูขึ้นเขาแน่ก็เลยต้องได้มัดจ้องดีๆเนาะ
ตัวตัวผู้หญิงเอาตัวนั้นตัวโกไซตัวนั้น ตัวโกไซตัวนั้นสาว
จ่ายเงินสามล้านเจ็ดเป็นบ่
嗯，好不。在户上海拍，
ฮะ
所以 Facebook 吧
YouTube
，YouTube
เออ
来困吧，
ไลฟ์คลิปเฮ็ดคลิป สามล้านเจ็ดเนาะ
三两姐，
โอเค
还快该按哟。 <laughs>
อ่าใคร อยากซื้อสามารถมาซื้อได้ร้านเครื่องเพิ่นนี้เพิ่นลดให้ราคาเป็นกันเองแล้วก็ถูกท่านผู้ชมเนาะเป็นพี่น้องจากประเทศจีนเนาะก็ อ่านี่ก็เครื่องที่ว่าเราจะเตรียมไปพร้อมกับนี่แหละองสี <coughs> ตุ๊กจะได้ขี่รถนี้ ขี่รถวิบากแต่ว่าไอ้หมู่ขี่รถ อ่าอีโก้แล้วตุ๊กที่ไล่ลังวันนี้ก็สิไปก่อนอันนี้ไว้นี่บ่หรือว่าใครนะเข้าใน
อืมไปเลย
อะไรเนาะ
เมือง
อ่ะ โอเคท่านผู้ชมครบมาแล้วเครื่องของอย่างต่างๆเดี๋ยวเฮาสิไล่หลังกันเมื่อกินข้าวก่อนติ ไปแวะกินข้าวอยู่ห้างทางโง่นี่บ่อยู่ไส เขามีข้าวราดหน้าข้าวหยังอยู่นี่ มีเฟอร์พร้อม หรือว่าไปกินยัง
แล้วแต่เออกินอยู่หาทางออกครับรู้มา
ไปตัวเออตัวน้ำก่อน โอเค ไป โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวบรรทุกจะได้เดินทางก่อนแล้วเนาะบาดนี้เดี๋ยวจะได้ไปติดตามรับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันวันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์สาวลิศถึงที่เลยหรือว่าถึงบ้านเลยท่านผู้ชมเนาะ มาท่านผู้ชมกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะวันนี้บรรทุกพาท่านผู้ชมมากินข้าวอ่าพัดหรือว่าข้าวราดหน้าอิงตามอัธยาศัยเนาะก็พานี่แหละทีมงานผู้ผัวเมียเสี่ยวนี่แหละเนาะแล้วก็ลูกสาวเพิ่นตั้งใจเดินทางมารับเบ้าตุกเนาะก็คือบ่าวตุ๊กขี่รถจักรมานะพูดอยู่พูน ยีบะ แต่ว่าเพิ่นเอารถใหญ่มาครับใส่น้ำมันให้เพิ่นเนาะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแล้วก็พักอยู่เฮือนเพิ่นอีกเด้บ่าวตุ๊กมาแต่เทื่อพักเฮือนเพิ่นนี่แหละแต่ว่าบ่ได้ถ่าย อ่าครอบครัวเพิ่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมซื่อๆเนาะอันนี้ก็ถ้าเฮาทีมงานก็สิได้กินข้าวกินน้ำหลังจากนั้นก็สิได้เดินทางอ่ากลับเมืองบัวลพาท่านผู้ชม มา เข้านำกัน
น้ำอ่ะ เออหอยโขก
<laughs> อ่ะ สำหรับ ตอนนี้บรรทุกก็เดินทางมาฮอดครึ่งทางแล้วเนาะ เฮ้ยเราต้องได้ท่ากันเพราะว่า ภูมันจะสูงสั้นอยู่บ่นี่แหละสูงสุดสั้นสุดเลย เราต้องได้ค่อยเมื่อตามหลัง ภูตัวนี้เป็นภูที่สูง อุปสรรคบ่ธรรมดาเพื่อที่ได้ห้องสีไปให้อลิส นี่แหละท่านผู้ชมเพราะว่าเราต้องได้มาซื้อไก่เด้ อ่ะ ตอนนี้ห้องสีกับมาฮอดอ่าบ้านหนองเนียวท่านผู้ชมอันนี้คือเฮือนของหมู่บตุกบตุกมาแต่ละเฮือจะมานอนพักอยู่นี่เนาะอันนี้คือเครื่องห้องสีแต่วันนี้เรากำลังจะเอาห้องสีเดินทางต่ออีกประมาณอ่า หก เจ็ดกิโลเมตรประมาณเจ็ดกิโลเมตรท่านผู้ชมเพื่อจะมุ่งหน้าไปหา น้องอลิสหรือว่าไปเซอร์ไพรส์นำกันเนาะไปเซอร์ไพรส์น้องอลิสแล้วก็พ่อแม่เนาะ
มาตะเวนเด้อ
ไปโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวไปติดตามเส้นทางการเดินทางเลย
มาตะเวนเด้อ
นี่ท่านผู้ชมมาฮอดจุดนี้เราต้อง อ่าเป็นจุดที่ว่ายากต้องได้ค่อยเนาะ เรากำลังเดินทางไป อ่า มอบ ห้องสีไม้เครื่องไม้ให้น้องอลิส ไปถึงที่เลยมัน โอ้ยค่อยๆ ห้องสี ห้องสีไม้ให้ครอบครัวน้องอลิส อ่าตอนนี้ อ่าบรรทุกแล้วก็ทีมงานเนาะเดินทางมา ฮอดบ้านน้องอลิสแล้วท่านผู้ชมกำลัง มุ่งหน้าเข้าไปเฮือนน้องสาวเพิ่น โดยที่ว่าบ่ได้นัดหมายเนาะ มามื้อนี้มาเซอร์ไพรส์เลย เอาของขวัญมาให้เนาะ อ้าวชาวบ้านมันเห็นแล้วแม่นไผวะ อ่าถอยมา <coughs> ฮักหลายๆฮักหลายๆ สกัดส่งเลยเด้อนั่นเด้อนุ่งส่งเนี่ย นี่มาฮอดเฮือนน้องสาวไปแล้วท่านผู้ชม ถือว่าเดินทาง เดินทางมานี่ก็ตั้งแต่เช้าออกจากเมืองนองเนาะ เพื่อจะมาฮอดพี่ก็จนสี่โมงแลง ท่านผู้ชม โอเคพอได้ได้ได้หยุด ได้แล้วโอเค ฮอดเลย นี่ มาฮอดแล้วท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ เราเดินทางมาฮอดเฮือนน้องสาวพร้อม โฮงสีเข้าท่านผู้ชมเนาะเป็นโฮงสีเข้ารุ่นใหม่ <laughs> บอกคือเก่าท่านผู้ชมเนาะเป็นรุ่นใหม่สีกับสีอ่าคล้ายๆกันนั่นแหละ สมัยคล้ายคือกัน
โอ้เดี๋ยวสีใหม่แล้วเนาะบัตร
เมื่อนี้ เอาสร้างมาเลยได้เหมือนนี้สร้างมาแต่เมืองนองเลยได้เนี่ย <laughs> สร้าง
ต่าง ต่างจำเป็น
สร้างจำเป็น <laughs> เพิ่นสิมาอ่าประกอบ อ่าเครื่องจักรโฮงสีให้มาเบิ่งว่าเพิ่นสิติดตั้งอยู่บ่อนใด
เอาลงไว้ใส่นี่
เอาไว้ใส่แม่บ่อนเก่าบ่
บอได้ ให้เจ้าเอ็ดเฮอเลยด้านนี้เลยได้
ฮะ
ตัวนี้เลยบอก
เฮ็ดบ่อนใด
ด้านนี้เลย
เฮ็ดบ่อนใด
ไว้ละเอาเชิญนุ่งกันละ
เออนุ่งเสื้อเลย
เออแม่ล่ะให้กอเข้ากอกันลูกเสื้อ
ใส่
เอาเงือกจะตำเขาวะ
เฮ็ดบ่อนนี้
ลงนี่บอก
เออ เอ็ดอยู่นี่เลย
เออ
อันนี้กับบ่ได้มาเอาบ่สัตว์มันสิบุก
มางอ๋ออ๋อ
เดี๋ยวออกแล้วนี่มีมีเงา